ยูโร โฟกัสใน อี พี นี้นะครับก็มีเรื่องมาพูดคุยกันหลังจากจบเกมในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนครับ สามคู่ที่จบลงไปในยูเครนเอาชนะนอร์ทมาซิโดเนียไป สองต่อหนึ่ง นะครับ เดนมาร์กแพ้กับเบลเยียมไป หนึ่งต่อสอง แล้วก็เนเธอร์แลนด์นั้นเอาชนะออสเตรียไปได้ สองต่อศูนย์ นอกเหนือจากผลการแข่งขันแล้วก็สถานการณ์ของแต่ละกลุ่มที่จะมาสรุปในช่วงท้ายคลิปนะครับ คลิปนี้อย่างที่ได้ขึ้นปกแล้วก็พาดหัวไว้ เรื่องที่อยากจะพูดก็คือฟุตบอลยังคงสวยงามเสมอนะครับ แน่นอนครับ หยิบยกเรื่องของโมเมนต์ดีๆในเกมระหว่างเดนมาร์กกับเบลเยียมมาให้คุณผู้ชมได้รับฟังกันแล้วกันนะครับ ในเกมระหว่างเดนมาร์กกับเบลเยียมเนี่ยมีหลายๆโมเมนต์ที่เป็นโมเมนต์ที่สวยงามมากๆนะครับ เริ่มตั้งแต่ช่วงวอร์มอัพแฟนบอลเข้าสู่สนาม ป้ายต่างๆในอัฒจันทร์ที่แฟนบอลนั้นถือเข้ามามีป้ายผ้าไม่ว่าจะเป็นเบลเยียม Love you Christian ก็สื่อไปถึงคริสเตียนอีริกเซนที่มีปัญหาเรื่องของหัวใจแล้วก็แพทย์นั้นอาจจะต้องฝังเครื่องจับหัวใจไว้ตลอดเวลา เพราะไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์อีกมากน้อยแค่ไหนนะครับ รวมไปถึงมีข้อความเป็นภาษาเดนมาร์กด้วยว่า Hele Danmark er med dig หรือแปลว่าเดนมาร์กทั้งหมดอยู่กับคุณคริสเตียนอ่ะนี่คือส่งกำลังใจไปให้กับคริสเตียนอีริกเซนเลยครับ แล้วก็มีหลายๆโมเมนต์ที่สวยงามมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนำเสื้อผืนใหญ่ๆเป็นป้ายเสื้อผืนใหญ่เบอร์สิบของคริสเตียนอีริกเซนมาในสนามก่อนเริ่มเกม และโมเมนต์ที่สำคัญจริงๆที่สื่อให้เห็นว่านอกจากเกมการแข่งขันที่มันค่อนข้างจะเข้มข้นแล้วต่างฝ่ายต่างต้องการชัยชนะในเกม แต่ไม่มีใครลืมที่จะให้กำลังใจและคิดถึงเพื่อนร่วมอาชีพ ผมกำลังพูดถึงในช่วงนาทีที่สิบของการแข่งขันครับ ที่นักเตะเบลเยียมนั้นครองบอลอยู่ แล้วก็ตัดสินใจที่จะหยุดเกม ซึ่งแน่นอนแหละเขาบอกกันไว้ตั้งแต่ก่อนเริ่มเกมแล้วว่าเบลเยียมน่ะจะหยุดเกมในนาทีที่สิบ แล้วก็ตบมือให้กำลังใจส่งไปถึงคริสเตียนอีริกเซน และโมเมนต์นั้นมันเกิดขึ้นจริงๆนะครับ เป็นโมเมนต์ที่ประทับใจแฟนฟุตบอลทั่วโลก รวมไปถึงแฟนกีฬาด้วย ผมไม่ได้จะเจาะจงว่าแฟนฟุตบอลต้องประทับใจ ผมเชื่อว่าทุกโมเมนต์แบบนี้ทุกๆคนที่อยู่บนโลกนี้ประทับใจกำลังใจแบบนี้ที่ส่งไปให้คริสเตียนอีริกเซนอย่างแน่นอน เป็นโมเมนต์ที่สวยงามมากนะครับ เราเห็นภาพนักกีฬาให้กำลังใจกันถึงแม้ว่าในสนามเบลเยียมณขณะนั้นนะตามหลังทางด้านของเดนมาร์กอยู่หนึ่งต่อศูนย์นะครับ พวกเขาต้องการประตูตีเสมอ แต่ว่า กำลังใจสู่เพื่อนร่วมอาชีพเป็นสิ่งสำคัญที่พวกเขาได้พูดไว้ก่อนเกมแล้วและพวกเขาก็ทำแบบนั้นจริงๆนี่คือภาพที่สวยงามจริงๆนะครับ ก็อยากให้มี moment แบบนี้เกิดขึ้นนะครับไม่ใช่ว่า moment ที่จะต้องมีคนล้มเจ็บลงไปในสนามนะครับแต่ว่า moment ที่คิดถึงเพื่อนร่วมอาชีพมากกว่าผลการแข่งขันนี่คือสิ่งที่ทำให้ฟุตบอลหรือกีฬาต่างๆยังคงสวยงามอยู่บนโลกมนุษย์ใบนี้นะครับ พูดถึงเรื่องเกมการแข่งขันกันหน่อยนะครับก็ในการแข่งขันในกลุ่ม ที่ก็ต้องบอกว่า โอเคละเบลเยียมรัสเซียฟินแลนด์เดนมาร์ก เดนมาร์กเนี่ยแพ้ให้กับเบลเยียมไปส่วนรัสเซียเนี่ยเอาชนะทางด้านของฟินแลนด์ไปในเกมก่อนหน้านี้ทำให้เบลเยียมเนี่ยการันตีการเข้าสู่รอบต่อไปแล้วนะครับพวกเขามีหกคะแนนจากการเล่นสองนัดเบลเยียมเข้ารอบต่อไปอย่างแน่นอนนะครับส่วนอีกหนึ่งทีมที่ต้องลุ้นกันก็คือรัสเซียกับฟินแลนด์ที่น่าจะต้องลุ้นกันสักหน่อยละว่า จะเป็นอย่างไรแต่ว่าฟินแลนด์ ต้องการสักหนึ่งคะแนนจากเบลเยียมก็จะมีลุ้นเป็น ทีมที่ดีที่สุด ในอันดับที่สามที่จะเข้าสู่รอบต่อไปส่วนรัสเซียกับเดนมาร์กรัสเซียพวกเขามองได้ถึงสามคะแนนเพื่อลุ้นเข้ารอบเป็นที่สองของกลุ่มได้เลยนะครับนี่เป็นสถานการณ์ใน กลุ่ม B ที่เบลเยียมน่ะแบเบอร์ไปแล้วนะครับ เบลเยียมแบเบอร์ไปแล้วหนึ่งทีมในกลุ่ม B นะครับส่วนสถานการณ์อีกหนึ่งกลุ่ม ในกลุ่ม C ครับ ในกลุ่ม C เองเนเธอร์แลนด์เองก็เก็บชัยชนะได้สองเกมรวดนะครับหลังจากที่เอาชนะออสเตรียไปได้สองต่อศูนย์ออสเตรียเนี่ยไปพลาดเสียจุดโทษเร็วทำให้เกมเนี่ยมันไม่เป็นอย่างที่วางแผนไว้นะครับเนเธอร์แลนด์ตบเท้าเข้ารอบครับอีกหนึ่งทีมตามเบลเยียมแล้วก็อิตาลีไปอย่างแน่นอนแล้วนะครับเนเธอร์แลนด์มีหกคะแนนเต็มจากสองนัดนะครับ ส่วนอีกหนึ่งทีมที่ต้องลุ้นกันก็คือทางด้านของยูเครนกับออสเตรีย ซึ่งแน่นอนแหละทั้งสองทีมเองต้องการอีกอย่างน้อยทีมละหนึ่งคะแนนนะครับเพื่อมีโอกาสที่จะลุ้นเข้าสู่รอบต่อไปว่า จะ เป็นอันดับที่สองที่ดีที่สุดหรือไม่หรือถ้าเกิดว่าทีมใดทีมหนึ่งได้สักสามคะแนนอ่ะนี่ก็เป็นทีมที่น่าจะผ่านเขาเรียกว่าเข้าสู่รอบสิบหกทีมสุดท้ายได้อย่างแน่นอนเลย โปรแกรมนัดต่อไปเนี่ยมาซิโดเนียเจอกับเนเธอร์แลนด์นี่คือก็คงจะ ไม่น่าจะต้องลุ้นอะไรแล้วครับส่วน ยูเครนกับออสเตรียเนี่ยมีโอกาสจะกอดคอแบ่งกันหนึ่งคะแนนในเกมนัดสุดท้ายแล้วก็ไปลุ้นกัน แต่ว่าถ้าใครได้สามคะแนนที่ผมบอกคือการันตีอยู่แล้วแต่หนึ่งคะแนนก็อาจจะเพียงพอไม่มีใครอยากแพ้ในเกมนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาว่ากันอีกทีว่าสุดท้ายแล้วมันจะเป็นอย่างไรนะครับ เกมของเบลเยียมมีอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะพูดถึงก็คือการลงสนามมาเป็นตัวสำรองของเควินเดอบรอยซึ่งมาเปลี่ยนเกมของเบลเยียมที่ตันๆอยู่ให้กับ เบลเยียมได้มีชีวิตชีวาแล้วก็พลิกกลับมาชนะได้นะครับก็ถือว่าเบลเยียมเนี่ยมีปัญหาเรื่องเกมรับพอสมควรแต่เกมรุกเนี่ยนำพวกเขาเข้าสู่รอบต่อไปได้ต้องดูว่ารอบลึกๆเนี่ยเบลเยียมกับแผงหลังที่มันดูจะมีจุดเปราะพอสมควรจะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับอีกหนึ่งสถิติที่เกิดขึ้นคือประตูของยูซุฟโพเซนนะครับที่ยิงในช่วงหนึ่งนาทีสามสิบเก้าวินาทีเป็นประตูที่เร็วที่สุดอันดับที่สองนะครับรองจากคิรินเชนโกที่ยิงไว้ในยูโรสองพันสี่นะครับเกมนั้นใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งนาทีเจ็ดวินาทีซึ่งทางด้านของ รัสเซียเนี่ยยิงใส่กรีซไปในเกมนั้นนะครับนี่เป็นประตูที่เร็วที่สุดส่วนอันดับสามนะเป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับในยูโรสองพันสิบหกใช้เวลาหนึ่งนาทีสี่สิบวินาทีในการยิงโปรตุเกส นี่คือ ยูโร โฟกัสใน อี พี นี้นะครับเดี๋ยวกลับมาติดตามใน อี พี ต่อๆไปรวมไปถึงการ preview เกมในแต่ละวันด้วยฝากติดตามยูโร โฟกัสไปด้วยนะครับกับผมทศพลรัตนะ ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ